การเกิดใหม่ของจักรพรรดิเกรียนตอนที่ 137 ถึงตอนที่ 138 ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพจเคล็ดวิชาโคตรเกรียนด้วยนะครับและสำหรับคนที่อยากอ่านเองเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเอาล่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยนะครับ โอ้ชูเทียนนี่นะไอ้พวกกระจอกมารวมตัวทำอะไรกันที่นี่ล่ะฮะ แกมันก็แค่หมารับใช้หวังกูหลูเบ่งอะไรนักหนาเทียบกับคุณชายจัวเจ้านายของแกมันก็แค่ขี้อย่ามาทำตัวอวดดีที่นี่หน่อยเลย ที่นี่คือถิ่นของคุณชายจัว หาคุณชายจัวไอ้หน้าโง่ที่มาแย่งผู้หญิงของคุณชายหวังน่ะเหรอ ถ้ายังสติดีอยู่ก็ไสหัวออกไปจากจินหลิงซะอย่ามายุ่งกับคุณหนูเย่อีกบางทีคุณชายหวังอาจจะยอมไว้ชีวิตหนอนเน่าของพวกแกก็ได้หรือถ้าไม่อย่างนั้นแกก็จะได้ตายอย่างอนาถ หาพูดอะไรของแกไอ้สารเลวกล้าดียังไงมาพูดกับคุณชายจัวแบบนี้ นี่อย่าเสียงดัง พูดมาสิแกอยากตายด้วยวิธีไหนล่ะ พูดได้ดีแต่คนที่จะตายคือแกต่างหาก <laughs> โถไอตัวประกอบเอ้ย อะไรกันเนี่ยทำไมไอตัวเล็กนี่มันถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ แกเป็นแค่หมารับใช้ของหวังกูลู่ฉันจะไม่ฆ่าแกหรอกนะกลับไปบอกเจ้านายของแกพรุ่งนี้ฉันจะไปหาถึงที่เตรียมล้างคอไว้ให้สะอาดด้วยล่ะ แก ได้จัวปู้ฝานเราได้เห็นดีกันแน่ พรุ่งนี้คุณชายหวังจะสั่งสอนแกเอง ยอดเยี่ยมกระเทียมดองสมเป็นคุณชายจัวมีคุณชายจัวอยู่ไอ้แซ่หวังนั่นโดนไล่กระทืบขี้แตกขี้แตนแน่ คุณชายจัวหวังกูลู่เป็นสมาชิกพันธมิตรสายบูระดับกลางเราไม่ต้องเตรียมตัวอะไรกันสักหน่อยหรอกครับ ต้องเตรียมสิครับ นายทุนชูเทียนคุณนี่โง่ขึ้นทุกวันเลยนะเรื่องนี้ยังต้องมาถามผมอีกเหรอ เอ๋คุณชายจัวผมไม่มีประสบการณ์ด้านนี้คุณชายต้องการปืนหรือว่า เตรียมเหล้าเบียร์ดีๆไว้สิครับฉลองกันให้เต็มที่ฉันจะไปกินข้าวละแยกย้ายได้หา เหล้าเบียร์ดีๆ ถ้าอยากจะมีชีวิตสงบสุขต้องห้ามคิดเป็นศัตรูกับคุณชายจัวเด็ดขาด วันต่อมาคฤหาสน์จันทร์กระจ่างคงต้องขอพูดว่าผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านอุตส่าห์เดินทางมาถึงที่นี่ ในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจแห่งจินหลิงผมก็หวังว่าความร่วมมือของพวกเราทุกคนจะสามารถช่วยกันสร้างความสามัคคีให้จินหลิงได้คุณชายหวังเท่มากหวังกู่ลู่ สมแล้วที่เป็นคุณชายหวังพูดได้ดีจริงๆยินดีกับคุณชายหวังด้วยที่รวมอำนาจจินหลิงได้สำเร็จ เจ้าของอำนาจจินหลิงทำไมฉันไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลย ได้ข่าวว่าแกพยายามอย่างหนักที่จะหาตัวฉันจะทำอะไรได้ล่ะ นั่นใช่จัวปู้ฝานราชันแห่งจินหลิงหรือเปล่า ดูแล้วก็ไม่เห็นจะมีฝีมือน่ากลัวขนาดนั้นเลยถ้าไม่มีพวกชูเทียนเดินตามหลังจัวปู้ฝานก็คงทำอะไรไม่ได้หรอกนักเรียนธรรมดาชัดๆ คุณชายจัวผู้โด่งดังแห่งจินหลิงก็มาด้วยมีโอกาสได้เห็นวันนี้ดูองอาจสมคำล่ำลือจริงๆ นี่อยากเจอฉันเพื่อพูดจาเลียแข้งเลียขางั้นเหรอไม่ใช่อยู่แล้ว ฉันอยากให้นายยอมมาเป็นคนของฉันพวกเราจะร่วมสร้างจินหลิงไปด้วยกัน <laughs> ถึงฉันจะไม่ได้ความสำคัญอะไรกับจินหลิงนัก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะยอมให้หมาแมวที่ไหนไม่รู้มาอวดอ้างตัวเป็นเจ้าของได้ น้อยจัวปู้ฝานแกคิดว่าตัวเองเป็นใครกันฮะพูดดีๆด้วยไม่ชอบเหรอ นั่นสิอวดดีเกินไปแล้วจัวปู้ฝานอย่าให้มันมากนักนะต่อหน้าคุณชายหวังแกคิดว่าตัวเองจะสู้ได้เหรอฮะ เฮ้ยกูแล้วก็เงือดไหลกับพวกมึงนะไอ้พวกตัวประกอบ สำหรับคุณชายจัวหวังกูลู่ก็เป็นแค่ก้อนขี้กล้าดียังไงมาพูดจาดูถูกคุณชายจัวของเราฮะพวกแกนั่นแหละคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงได้พูดกับคุณชายจัวแบบนี้ นั่นสิในหัวนั่นสมองหรือก้อนขี้มูก ฉันอยู่ในกลุ่มพันธมิตรสายบู ถึงในกลุ่มนั้นฉันจะไม่ได้มีตำแหน่งสูงนักแต่ก็ยังถือว่ามีหน้ามีตาในจินหลิงฉันก็มีเส้นสายสัมพันธ์อยู่บ้างฉันเชื่อว่าหลังจากคุณชายจัวรู้จักฉันดีกว่านี้ก็คงจะเปลี่ยนใจ ฉันตู้เหวยเจียง หาอะไรนะตู้เหวยเจียงเศรษฐีอันดับสองแห่งจินหลิงงั้นเหรอ ถูกต้องเขาคือผู้ถือหางเสือของกิจการเฉียนหลงแค่ตัวเขาเองก็มีมูลค่า 4,000 ล้านแล้วว่าแต่ธุรกิจของเฒ่าแก่ตู้ไปไกลถึงนอกเมืองแล้วไม่ใช่เหรอทำไมเขาถึงกลับมาล่ะยังจะถามอีกเหรอก็กลับมาเพื่อคุณชายหวังไง ฮะตู้เหวยเจียงเป็นคนของหวังกูลู่งั้นเหรอ คนพวกนี้ไม่เข้าใจคุณชายจัวดีพอต่อหน้าคุณชายจัวแล้วเงินก็เป็นเพียงแค่ตัวเลข เศรษฐีพวกนี้ไม่สามารถสร้างความกดดันอะไรให้คุณชายจัวได้หรอก ตู้เหวยเจียงไม่เห็นจะเคยได้ยิน คุณชายจัวช่างฝีปากกล้าดีจริงๆเลยนะแม้แต่เท่าแก่ตู้คุณก็ยังไม่เห็นหัว ฉันเจ้าเทียนไห่ฉันฉินหานหยาง ฉันว่านฟู่ทง เชี่ยแล้วเศรษฐีอันดับ4อันดับ5อันดับ7มากันหมดแล้ว มีทั้งคนที่ควบคุมธุรกิจแฟชั่นอาหารและอสังหาริมทรัพย์เส้นสายของคุณชายหวังสุดยอดไปเลย มีอีกไหม เอ๊ะไม่พองั้นเหรอ ฉันจากพันธมิตรสายบู รวมกับเศรษฐีตู้เศรษฐีเจ้าประธานฉินเท่าแก่ว่านรวมถึงตระกูลหวังของฉันจัวผู้ฝานแกยังไม่ยอมแพ้อีกงั้นเหรอ เย่เปยจิงเฮยเปาหลิวตงชูเทียนพวกแกยังอยู่ฝั่งนั้นอีกเหรอ ผมคุณชายจัวผมขอโทษคุณชายจัวผมต้องทำเพื่อครอบครัว คุณชายจัวขอบคุณสำหรับที่ผ่านมา ไอ้พวกชั่วหรือบุญคุณที่คุณชายจัวทำเพื่อพวกแกหมดไปแล้วหรือไง น้อยชูเทียน หวังกูลู่ไม่ต้องพูด คุณชายจัวมีบุญคุณต่อฉันใหญ่หลวงต่อให้แกฆ่าฉันวิญญาณของฉันก็จะไม่ลังเลไม่มีทางหันเหไปให้พวกแกแน่นอน สนุกกันจังนะ หืม เอ๊ะ มาสเตอร์เจียง มาสเตอร์เจียงนี่นา สวัสดีครับมาสเตอร์ มาสเตอร์เจียงมาทำอะไรที่นี่ มาสเตอร์เจียงกับคุณชายหวัง มาจากพันธมิตรสายบู๊เหมือนกัน เขาก็มาเพราะคุณชายหวังอยู่แล้วสิ คนอย่างมาสเตอร์เจียงยังให้เกียรติคุณชายหวังน่ากลัวเกินไปแล้ว แปลกจัง เราไม่ได้เชิญเขามานี่ ทำไมเขาถึงได้มาล่ะ ไม่คิดแล้วกัน ถึงยังไงการที่เขามา มันก็มีประโยชน์ต่อเรา ได้หน้ามากกว่าเศรษฐีพวกนี้รวมตัวกันซะอีก มาสเตอร์เจียงการต้อนรับอาจจะบกพร่องไปบ้าง หวังว่าจะไม่ อะไรกัน มาสเตอร์เจียงไม่ได้มาสนับสนุนคุณชายหวังหรอกเหรอ คุณชายหวังหน้าแตกไปเลยว่ะ โดนเขาเดินผ่านไปไม่ลังเล นี่คุณชายจัว เราคุยกันแล้วไม่ใช่หรอกครับว่า มีเรื่องอะไรก็สั่งให้ผมจัดการ ทำไมคุณต้องลำบากมาเองด้วย เอ๋ อะไรวะเนี่ย เหมือนว่าเจียงเป่ยหยาจะนอบน้อมต่อหน้าจัวปู้ฝาน ไม่ใช่เหมือนเขานอบน้อมจริงๆ ไม่เห็นหรือไงน่ะ มือกุมไข่ หัวก้มต่ำไม่กล้านั่งด้วยซ้ำถ้าพูดถึงเจียงเป่ยหยานอกจากสกุลหลงแล้วไม่มีใครทำอะไรเขาได้ แต่เขากลับให้ความเคารพกับจัวปู้ฝานขนาดนี้ หมายความว่าตำแหน่งของจัวปู้ฝานไม่ได้ต่ำไปกว่าสกุลหลงเลยนะสิ